สวัสดีครับ ผม Muyoshi นะฮะ คลิปนี้จะมาสอน โหลดโปรแกรม OBS โปรแกรมถ่ายคลิปนะฮะ นี่พิมพ์เลย OBS กดเข้าไป นี่แล้วกดนี่ดาวน์โหลด มันจะดาวน์โหลดอัตโนมัตินะฮะ เสร็จแล้วเปิดโปรแกรมขึ้นมา ตรงนี้จะไม่มีอะไรเลย เราต้องมาเพิ่มฉากเอาเอง นี่กดเข้าไป ตกลงไว้ นี่ แล้วก็มาเพิ่ม อันนี้เป็นดาวน์โหลด อันนี้เป็นเต็มจอนะฮะ ถ่ายเต็มจอ หรือ คนเล่น infestation นะฮะ คนที่เล่นเป็นจอ Windows นี่จะภาพเกม แล้วก็นี่ตั้งค่าก่อน นี่ตามนี้ฮะ มันแล้วแต่สเปคคอมนะ ถ้าสเปคคอมดีก็มันจะอัดแล้วไม่กระตุก ถ้าสเปคคอมใครต่ำก็ อาจจะอัดไปแล้วกระตุก นี่ตามนี้เลย ปรับตามนี้เลย แล้วนี่เป็นที่เก็บคลิป เราก็เลือกเอาเก็บไว้ตรงไหน อันนี้เป็นนี่ คนที่เล่นจอ Windows นะ infestation ปรับให้มันเท่ากับจอในเกมนะ ปรับให้มันเท่ากัน อันนี้ปรับตามนี้เลย เสียงไม่ต้อง อันนี้เป็น กดถ่ายนะ ผมกดถ่าย F9 กด F9 อีกทีมันก็จะหยุด แล้วก็อันนี้ปรับอันแรก อันแรก อันนี้ก็อันที่สอง นะปรับตามนี้เลย แล้วนั้นก็ไม่มีอะไรละ ทีนี้มา เข้าเกม เอ้ย นี่จับภาพเกมก่อน นี่ ตั้งค่าตามนี้3อัน 3 อัน แล้วเราเข้าเกม ถ้าใครที่เข้าเกมก่อนนะฮะ แล้วไปเปิดโปรแกรม ถ่ายมาจออาจจะดำนะฮะ นี่เปิดโปรแกรมก่อน แล้วค่อยมาเข้าเกม เนี่ย ถ้าเข้าเกมมาแล้วนะ ให้กดนี่ แล้วเป็นคลิกที่จับภาพเกม แล้วก็ refresh นี่ แล้วเปลี่ยนเป็น ตัว infestation ตกลง แล้วกดถ่ายนะครับ ถ่ายปกติ แค่ก็มันก็จะได้แล้ว ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ เดี๋ยวถามผมในเฟซนะ เดี๋ยวจะให้เฟซไว้ใต้คลิป สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ครับ ใครไม่เข้าใจอะไรก็ไปถามนะ ขอบคุณมากครับ ฝากกด Subscribe ด้วย ขอบคุณครับผม
When I see you again.